นะครับแล้วก็ภาครัฐเนี่ย ก็มีมาตรการในการลดภาระค่าครองชีพต่างๆก็ลดการจ่ายเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 40 แต่เขาบอกว่ามีบางส่วนเนี่ย จ่ายจำนวนเต็มไปแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจไปนะครับเขาบอกว่าเงินที่จ่ายเนี่ยเกินมาเนี่ย ก็มีวิธีการในการที่จะรับคืนไปได้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะฮะ ในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 40 เนี่ยเขามีการลดการจ่ายเงินสมทบตั้งแต่กุมภาถึงกรกฎาคม รวม 6 เดือนเต็มนะครับท่านผู้ชมครับ โดยผู้ประกันตนมาตรา 40 เนี่ยเขาจะมีการแบ่งเป็น 3 ทางเลือกผู้ประกันตนมาตรา 40 นี่ก็คือคนที่ประกอบอาชีพอิสระนะแต่ว่าอยากจะได้สิทธิ์ในการคุ้มครองต่างๆทางเลือกแรกทางเลือก 2 ทางเลือก 3 ทางเลือกแรกกรณีที่เดิมเนี่ยเคยจ่ายเดือนละ 70 บาท ปรับเหลือ 42 บาท ความคุ้มครอง 3 ด้านเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิต ส่วนทางเลือกที่ 2 เดิมที่เคยจ่าย 100 บาทต่อเดือนปรับเหลือ 60 บาท ความคุ้มครอง 4 ด้านเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตและชราภาพ ส่วนทางเลือกที่ 3 กรณีเคยจ่าย 300 บาทลดเหลือ 180 บาทครอบคลุม 5 ด้าน เจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพและสงเคราะห์บุตร นี่แหละครับเขาปรับใหม่ลดลงไป 40% นั่นเองนะท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหมครับลดไป 6 เดือนย้ำว่าตั้งแต่กุมภาถึงกรกฎาคมขั้นตอนของการขอเงิน นะครับของผู้ประกันตนมาตรา 40 1 ก็ต้องไปโหลดเอกสารที่ว่านี้ก่อนสปส 1-40/7 หลายคนบอกเอ๊ะแล้วไปเอาที่ไหนก็ไปที่นี่ www นะครับ .sso.go.th ก็เป็นเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนั่นแหละท่านผู้ชมเข้าไปเลยแล้วก็ ไปเลือกกรอกนะครับหาตรงที่เขาบอกว่ารับเงินคืนมาตรา 40 นี่แหละ ดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อย และกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน นะครับว่าเอ๊ะเดือนกุมภาเดือนมีนานะเราจ่ายในราคาเท่าไหร่ตามทางเลือกของเรานะครับและ ถ่ายสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากไปด้วย เวลาที่เขาคืนเงินเข้ามาเนี่ยก็จะได้คืนทางบัญชีนี้แหละหลังจากนั้น นะครับก็ไปยื่นเอกสารนะครับยื่นได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศนะครับกรุงเทพก็สำนักงานประกันสังคมเขตต่างๆหรือ หลายคนบอกเอ๊ะช่วงนี้โควิด -19 ระบาดไม่อยากจะเดินทางก็เนี่ยฮะทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ หรือ โทรไปสายด่วน 1506 ถึงกี่โมง 24 ชั่วโมงเลย